ย่างเข้ามาในเขตของพฤษภาแล้ว มันก็อาจจะเป็นหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แอดว่ามันฟังแล้วมันไม่เข้าประเด็นนะคือ ไอ้เขาที่เขาไม่ให้กระสอบมาเอามากั้นเป็นไวนิลเอามากั้นข้างฝาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แรงจูงใจที่จะเอาไปทำร้ายอย่างอื่นนะมันไม่เพียงพอไงสิไม่ให้ก็คงไม่มีปัญหามั้ง อะ แอดก็เลยงงเลยนะครับ นะ ป้าแดงนะครับ เขาบอกว่าสงสัยโกรธอะไรอย่างเงี้ยสงสัยโกรธว่าไม่ให้กระสอบปุ๋ยมานะครับมาที่ว่ากั้นข้างฝานะก่อนแกไม่มีฝาใช่ไหม กั้นเวลาเอามากั้นลมกั้นฝนอะไรอย่างเงี้ย ใช่กั้นเป็นฝาบ้านนั่นแหละนั่นแหละใช่นะ กันฝนสาดเข้ามานั่นแหละเขาขอแล้วทางผู้เสียหลักเขาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นจกนามันพูดแบบนั้น เอามากั้น แล้วเขาก็พูดไปเปยว่าสงสัยมันเป็นไอแรงจูงใจมั้งที่จะทำแบบนี้นะแรงใจว่า ไปทำร้ายเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแอดว่ามันฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเพียงพอพูดง่ายๆนะแค่กระสอบปุ๋ยนะ มันจะเอาไปเป็นเหตุเป็นผลได้ยังไง เอาไปทำแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหม FC แอดว่ามัน แค่ไม่ให้มันไม่ให้ก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่หรอก มันต้องทะเลาะอย่างหนักหน่วงสาหัสแล้วก็ อะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วอย่าลืมนะครับ FC คนที่พาไปซื้อแต่ก่อนนี้เขาไม่มีรถถูกไหม เวลาเขาไปซื้อของไปซื้ออะไรที่ในเมืองเนี่ยเขาก็ต้องเอารถช่างใหญ่นี้เอาไปรถไอ้กระบะ เอาไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเขาก็ต้องอาศัยทางนี้เอาไป ไปซื้อของให้ ไปซื้อปุ๋ยมาหว่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีของช่างใหญ่นี่แหละนะครับ พาไปซื้อแล้วคันนี้เขาก็อาจจะขอถุงเปล่าอะแหละนะเอามากั้นอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ <laughs> เขาไม่รู้จะไปใส่อะไรอะนะ เขาอาจจะไม่ให้แต่อันนี้มันก็เป็นที่มาของว่าเอ้ย เขาก็จะสงสัยว่าปุ๋ยกระสอบเปล่าเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันบ่งบอกถึงอุปนิสัย มันบ่งบอกถึงอุปนิสัยนะแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เขาถามว่าเขาไปซื้อพาไปซื้อไหมเขาก็พาไปซื้อ แต่ถุงเปล่าก็ขอก็ไม่ให้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจงนาเขาพูดแบบนั้นนะอันนี้เราไม่รู้หรอกเพราะว่าเรื่องมันเหตุเกิดก่อนหน้านั้นมา ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณนั้นนะครับ นี่แหละนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนั้นไงมันก็เลยเป็นว่าเอ้ยเฮ้ยเรื่องแค่นี้มันจะเป็นแรงจูงใจไหมอะไรแอดว่าเนี่ยมันไม่น่าจะแรงจูงใจที่จะมาทำร้าย ไปคิดทำร้ายเด็กหรือเป็นทำร้ายอะไรหรอกแอดว่านะ แอดคิดว่า ก็ไม่ถึงอะไรขนาดนั้นเขาแค่มีความสงสัยว่าที่เขาไม่ให้กระสอบเปล่ามาแปะ เอามาทำเป็นกั้นลมกั้นฝนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นไหมล่ะ ใช่ไหม มันก็หาอย่างอื่นมาแปะมาอะไรแต่ว่าคนเรามันต้องแสดงน้ำใจอะนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่พา ไปซื้อของอยู่แล้วไปซื้อปงซื้อปุ๋ยใช่ไหมนะเขาก็เป็นรถของเขาเขาเป็นรถกระบะอยู่แล้วนะเขาไปขนของขนอะไรได้ ก็เวลา เอาไปหว่านปุ๋ยปุ๋ยไม่มีแล้วปุ๋ยหมดมันก็เหลือแต่กระสอบเปล่าๆใช่ไหมนะเข้ามากั้นเอามาอะไรได้นี่นะมันเป็นแรงคล้ายๆเหมือนกับ เป็นทำอะไรที่ให้ FC ได้เห็นว่าโอ้ ขนาดฝาบ้านแกไม่มีเนาะเวลาลมฝนมาเวลาฝนตกเข้ามาเนี่ยมีแต่หลังคานะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตก็คือแถวที่นี่นะเขาจะสร้างบ้านขึ้นมาแต่ละหลังเนี่ย FC เขาจะสร้างโครงสร้างแล้วก็สร้างหลังคาไว้แค่นั้นแหละ พื้นบางทีก็ยังไม่ทำหรือทำแค่พื้น แล้วก็มีแค่หลังคา ฝายังไม่มีส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนั้นหลายๆบ้านแอดเห็นนะในที่นี้เขาทำแบบนั้น เขาทำแบบนั้น แอดก็งงเหมือนกันนะครับงงเหมือนกันเอ้าทำไมแถวนี้เขาทำแบบนี้สร้างขึ้นมาก็ไว้ก่อน เหมือนคล้ายๆของลูกป้าคำใส แอดยังเห็นถ้าทุกวันนี้เลยก็คือมีโครงหลังคามีหลังคา ข้างฝาไม่มี พื้นก็ยังเป็นดินอยู่เลย แต่เขาก็เอาเป็นม้าเป็นอะไรหรือเป็นแค่ที่นั่งนะเอามาวาง เวลานอนแล้วนอนยังไงเขาก็อาจจะมีกลางมุ้งนอน ก็โล่งๆอย่างนั้นแหละนอนกันอย่างนั้นแหละ มองไปนี่ทะลุโป่งไปก็มีแต่หลังคาคือ กันแดดได้แต่การฝนแอดว่ามันยากเพราะอะไรอ่ะ มันก็สาดเข้าไปไงเพราะลมแรงๆเนี่ยมันก็ทะลุผ่านเลยนะเอาจริงๆถ้ามันไม่มีฝาครับผมเขาคิดว่าเป็นแรงจูงใจว่าทำให้เป็นสาเหตุนะครับเป็นสาเหตุอย่างนั้นนะแต่แอดว่า มันเหตุผลไม่เพียงพอนะ เอาจริงๆ ใช่ครับผม ก็เงินไม่พอค่อยๆครับทุกวันนี้เขายังไม่ทำเลยนะไอ้อย่างลูกป้าคำใสแอดเห็นอยู่ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ทำนะ แอดก็ไม่รู้ว่าเงินเขาไม่พอหรือยังไงเราค่อยๆก่อได้ซื้ออิฐมอนมาเอ้ยไม่ใช่สิอิฐบล็อก ทำเองก็ยังได้เลยก็สร้างขึ้นมาค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อย เหนื่อยก็หยุดก็ไม่ทำมีเวลาก็ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำเองก็ยังได้ถ้าคิดว่าเราพอจะทำได้ แต่นี่เขาไม่ทำเขาก็ปล่อยโล่งๆอะ แล้วของอย่างใหญ่เขาก็จะเป็นเขาจะหาอะไรมากั้นใช่ไหมอันนู้นมากั้นอันนี้มากั้นมันก็พูดถึงว่าฝนมาเนี่ยมันก็ พูดง่ายๆว่ามันลำบากอะเอาง่ายๆนะ มันกั้นไม่ได้อยู่แล้วพวกไวนิลพวกอะไรพวกนี้นะ เอามากั้นลมเนี่ยมันไม่พอหรอกมันไม่สามารถ จะกั้นได้อะเอาพูดง่ายๆเขาถึงเห็นแล้วก็เกิดความสงสารเลย ลักษณะว่า FC ก็เลยช่วยกัน ทำฝาไปเลยนะกั้นฝาเทพื้นกั้นฝาไป ทำอย่างดีเสร็จแล้วก็ค่อยตามลำดับก็คือจาก ตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอารั้วอีกเห็นไหมรั้วอย่างปูนอย่างดีเลยรั้วก็ จากรั้วก็มาเป็นประตูเลื่อนอีกโอ้โหประตูเลื่อนเป็นตะเลเลยเอาเต็มที่เลยโอ้เป็นไง มันก็เลยสร้างเกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนนี้ฝาก็ไม่มี พวกฝั่งนู้นมันเอาไปเล่นประจำนะว่าฝาบ้านไม่มีเงินซื้อไม่มีเงินเก็บก็เขาไม่มี คนไม่มีมันก็คือไม่มีนะ FC นะต้องถามตรงนี้ก่อนนะคนมันไม่มีเขาจะไปเอาแค่หาเช้ากินค่ำนี่มันก็แย่แล้ว เอาจริงๆมีเงิน 2-3 พันเราจะไปทำฝาได้ไงมันทำไม่ได้ คุณจะเก่งไงคุณก็ไม่มีปัญญาจะไปซื้อหรอกเอาว่าเก็บไว้ซื้อข้าวกิน เอาให้ลูกไปโรงเรียนมันก็จะหมดแล้ว ได้เงินมา 300-400แต่ละวัน ก็เอาเก็บไว้ซื้อกิน ไม่ต้องไปคิดเลยนะครับเก็บไว้มีสัก 3-4 พันเนี่ยก็ไม่สามารถจะไปทำฝาบ้านได้ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายมากกว่านั้นอีก นี่แหละแอดเห็นแล้วว่า จะเอาพวกกระสอบปุ๋ยนะครับ เอามาเป็น บรรทัดฐาน เอามาเป็นจุดเชื่อมโยงเนี่ยแอดว่ามันฟังแล้วมันไม่ขึ้น <laughs> เอาจริงๆนะ เห็นเขาพูดมาว่า หรือว่านะหรือว่าจะเป็นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาหาจุดเชื่อมโยงไง แต่แอดก็ดูแล้วมันไม่มี อันเนี้ยไอเรื่องกระสอบปุ๋ยเนี่ยบอกตรงว่ามันไม่มีในสารระบบด้วยซ้ำไป เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ แอดเคยถามชาวบ้านแล้วถามคนใกล้ชิดถามอะไรแล้วหมดแล้วว่าเขามีปัญหาอะไรกันไหม มีปัญหาอะไรไหมทะเลาะเบาะแว้งกันไหมมีอะไรกันผิดใจผิด อะไรกันหรือเปล่านะครับทะเลาะกันก่อนหน้านี้ไหมก่อนเกิดเหตุอะไรแอดจะถามแบบนี้ก่อน แล้วก็ได้คำตอบว่าไม่มีเลย สองครอบครัวนี้รักใคร่ปองดองกันเป็นอย่างดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแต่ถามว่ามีปัญหากระจกนาไหม มีทะเลาะกันกับไอ้ที่ว่ายกโต๊ะหรือว่าอะไรโต๊ะหินอ่อนนั่นแหละนะงานนั้นก็สาเหตุก็เพราะว่า มีปัญหาก็คือพูดง่ายเขามีปัญหาที่ไล่ป้า ให้กลับบ้านนั่นแหละ ช่างใหญ่เขาโกรธว่าไอ้ไล่เมียเขากลับบ้านเหรออะไรเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาถามนะ แกเป็นคนพูดให้แอดฟังเองช่างใหญ่เขาเป็นคนวันนั้นอ่ะแอดไปพิษโลกมั่งไปครั้งแรกแล้วก็พอไปพักกลางทางแกก็คุยให้ฟัง ว่าเรื่องเป็นแบบไหนยังไงแกคุยให้ฟังว่าที่แกโมโหก็เพราะว่า จงนาไปว่าเมียแก แล้วเมียแกก็กลับบ้าน ไม่พูดไม่จาอะไรเขาเดาว่ามันน่าจะเกิดเรื่องอะไรนะครับเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยมาที่บ้าน ตายายอะไร เขากำลังคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันอยู่ก็มีอยู่หลายคนคุย เขาก็รอให้คุยเสร็จสัตว์ก่อนแล้วเขาจะคุยกับโจกนา เคลียร์เลยว่ามันมีปัญหาอะไรเขาก็จะคุยเคลียร์แบบนี้นะครับมันจริงๆมันไม่ได้มีปัญหากับตัวเขาตรงๆหรอก มีปัญหาเขาก็อยากจะมาถามว่าเพราะอะไร มีปัญหากับเมียเขาเพราะเรื่องอะไรยังไงเขาก็อยากมาถาม มันก็เกิดประเด็น ก็โมโหกันอ่ะแล้วทางนู้นเขาก็เมาอยู่แล้วด้วย <laughs> เขาเมา นะเขาฟาดไปไม่รู้กี่เชือกก็ไม่รู้แหละไอ้จกนานะตอนนั้น เขาก็เล่าให้ฟังหมดแหละ แอดก็ฟังแล้วมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสาเหตุอะไรมากมายหรอก แต่คราวนี้ว่าพอมาเรื่องไอ้กระสอบปุ๋ยเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับแอดก็คือว่าแอดไม่ได้ยินข่าวเรื่องกระสอบนี้มาแต่จกนามันเอามาพูด เราไม่ได้รู้เรื่องหรอกเรื่องเพราะว่าเรื่องเราจะรู้แต่เรื่องไอ้ที่ว่าเขา เทไอ้โต๊ะไม้หินอ่อนนั่นแหละ <coughs> เขายกนะลกตีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไม้หินอ่อนมันหนักมาก คนเดียวมันยกไม่ได้ไม่มีทาง <coughs> แค่ยกปัดเฉยๆเนี่ยยกปัดแล้วก็ทุ่มไปข้างๆเนี่ยยกตะแคงเนี่ยโอเคได้อยู่แต่จะยกฟาดใครคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่พลาสติกนะมันไม่เบาขนาดนั้น มันหนักยกสองคนยังหนักเลยต้องสี่คนนะ3-4 คนนะโอเคอยู่ <coughs> ก็มีเรื่องตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็มีแค่นั้น ที่แอด รู้มาก็คือมีทะเลาะกันกับตรงนั้นแค่นั้นนะครับเรื่องอื่นก็คงไม่มี คงไม่มีแล้วก็แอดก็จะถามแรงจูงใจนี่คือปัญหาหลักๆเลยที่เราต้องถามว่า เพราะว่าการจะทำอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยสักคนหรือเรื่องราวที่มัน ทำขึ้นมาเนี่ยไม่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อื่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่มันต้องมีสาเหตุ มีแรงจูงใจ <coughs> ใช่ไหมมีแรงจูงใจมีสาเหตุ แต่อันเนี้ย แอดหาแล้วมันไม่เจอไง ใช่ที่ถามไปทำมันเรื่องแค่นั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมไอ้สี่มันก็ไม่เกี่ยวกันเรื่องตุ้มโตนี่มันคนละครอบครัว <laughs> คนละประเด็นคนละก็ไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้เกี่ยวโยงกับทางนี้ แล้วก็เราก็พยายามหาสาเหตุว่า เขายืมตังกัน หลายตังแล้วไม่จ่ายกันหรือเปล่าหรือเกิดความโมโหเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอีก เพราะแต่ก่อนนี่เขาก็ไม่ค่อยมีตังกันเท่าไหร่หรอกมีก็พอใช้กัน ไปวันๆหนึ่งแค่นั้นเองมันไม่ได้มีเหมือนปัจจุบันนี้ การใช้กันอะไรนี่ต้องระมัดระวังเอาง่ายๆมันไม่มีเหมือนก่อนพูดง่ายๆ เหมือนปัจจุบันนี้เอาง่ายๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวไอ้ที่มันเกิดขึ้น จะหาแรงจูงใจแอดก็ยังหาไม่เจอจนกระทั่งทุกวันนี้เอาพูดง่ายๆทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า อ้าวถ้าเกิดแกทำเนี่ยแรงจูงใจมาจากไหน เนี่ย เขาก็หา ไม่ใช่ว่าไอ้ไม่ให้กระสอบปุ๋ยแล้วจะโกรธนะไปลักพาเด็กไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงไอ้นี่ ฮะ เออ